มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเปิดใจถึงอาการบาดเจ็บของวิลเลียม ซาลิบาปราการหลังตัวเก่งของทีม หลังเกมที่ปืนใหญ่ทำได้แค่เสมอกับแอสตันวิลล่า สองต่อสอง ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นข่าวที่ทำให้แฟนบอลหลายคนเริ่มกังวลตามไปด้วย หลังจบเกมที่เอมิเรตสเตเดียมอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรมากแต่เราน่าจะรู้รายละเอียดเพิ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ เมื่อถูกถามว่าเขารู้สึกกังวลแค่ไหนกับสถานการณ์นี้กุนซือชาวสเปนตอบแบบไม่อ้อมค้อมว่า แน่นอนผมกังวลมาก โดยเฉพาะเมื่อดูจากจำนวนนักเตะในทีมที่เรามีและตัวเลือกสำรองที่ค่อนข้างจำกัด ซาลิบาซึ่งมีรายงานว่าเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาพลาดลงสนามในเกมล่าสุด และอาการบาดเจ็บของเขาอาจส่งผลต่อแนวรับของอาร์เซนอลในช่วงสำคัญของฤดูกาล แฟนปืนใหญ่คงต้องรอลุ้นข่าวดีในวันถัดไปและภาวนาให้เซนเตอร์แบ็กรายนี้กลับมาช่วยทีมได้โดยเร็วที่สุด แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ